สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ วันนี้ก็ มาอยู่ที่สารคามนะคะ อากาศก็ร้อนเหมือนกันค่ะ บุรีรัมย์ก็ร้อนค่ะ สารคามก็ร้อน อ่ะ หลังจากที่ไม่ได้เจอเจ้ากาฟิลนะคะ กับ อันนี้อะไรนี่ เจ้าดราก้อนบอลอ่ะ ใช่ไหม ไม่ได้เจอนานค่ะ โอ้ แล้วก็ต่อด้วย อู้ เจ้าเบ็นเท็น หม้อยักษ์ โอ้ อืม โอ้ ฟิล์มมืดมาก คนขับนี่ต้องสายตาดีเลยนะถ้าขับตอนกลางคืนน่ะ ตอนกลางวันมันก็จะสบายหน่อย เพราะว่าแดดมันไม่ส่อง อือหือ โอ้ ร้อนมากค่ะ บอกได้คำเดียวว่า โคตรร้อน โคตร โคตรร้อนนี่เป็นคำหยาบไหม ไม่หรอกเนาะ ร้อนโคตรโคตร มันไม่มา มาไหมอ่ะ มันไม่มา มันยืนเฉยเลย ไปแล้ว <laughs> ต่อไปก็จะเป็นเบ็นเท็น เออ โอ้ ยาวเลยยาวเลย อู้หม้อเบอเริ่ม ถอยอีก ถอยอีกถอยอีก ฮอปแทป หกล้อไฮโล ดีนะที่ว่า ไม่ค่อยฝุ่น เพราะว่าเป็นดินเปียกนะคะ ถ้าเป็นดินทรายโอ้โห เข้าหน้าเข้าจมูกเข้าปากหมดอาปากพูดไม่ได้เลยนะ นี่โชคดีหน่อย มาแล้ว ดินห้อยเลย แม่อยู่นู้น แม่เรียกแม่ตบมือเรียกก็ไปแล้ววิ่งมาหาเจเอ็มแล้ว
นี่พอรู้ว่าพี่วุฒิจะมาเนี่ยพากันล้างรถกันเงาวับเลยนะ
เหมือนรู้
เออรู้ดิหน้าตายองยองเฮ้ยโชว์หน้าตาหน่อยดิเฮ้ย โชว์หน้าตาหน่อยดิ เปิดกระจกหน่อยดิ
เปิดกระจก
ยองยองคนดังครับคนดัง
อะไรนะปากยองยอง
เออปั๊บยองยอง
เขาใส่ตุ้มหูหนึ่งข้างด้วยอ่ะโคตรเท่เลยยังกับหนุ่มเกาหลี
นี่นะ หนุ่มเกาหลีกับสังกะสีคู่ใจเลย
<laughs>
จัดหนักจัดเต็มครับ
โอ้โห
ดินหนักนะครับนี่ ดินอมน้ำครับวันนั้นฝนตก หาใหญ่เลย ผ่อนคันเร่งก่อนผ่อนคันเร่งก่อน
เขาต้องใช้เชือกผูก ทำไมต้องมีเชือกด้วยอ๋อ
เออคันเร่งไง
รู้แล้ว อย่า แล้วเมื่อกี้ไม่บีบแล้วไปบีบอะไรตรงนู้นนะ
ดับเครื่องด้วย เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันไม่ใช่ดับสวิตช์กุญแจพี่ต้องผ่อนเครื่องลงเยอะๆผ่อนให้หมด
คันเร่งสาย
เออแล้วก็ผลัก control สับทีนี้ก่อน ใช่สับ control ไอ้สวิตช์เออ control อ่าหงายมุ้งกีให้สุดหงายมุ้งกีให้สุด วางลงวางลง ดับแล้ว
วิธีดับเครื่อง
นี่วิธีดับเครื่อง
ดับอัตโนมือ
ปิดแอร์ด้วย นี่ครับ
ทีนี้ก็รอยาวเลย
รอยาวครับ
วิ่งไกลไหม
หน้าก็บอสไปดูหน้างานไหมล่ะ
ไป
เป็นไงบ้างครับ
มัน ขับขับสบายอยู่นะ
มันโหลดอยู่นะพี่
โหลดอยู่เนาะ
เพราะว่ามันไม่เต็มระบบมันเขาถอด
ไม่เต็มระบบ มันไม่เต็มระบบเนาะ
เขาไม่ได้เซ็ตหน้าจอปกติมันจะมีอะไรทุกอย่าง
แต่บุกี้มันใหญ่เนาะ
โอ้
เอาพี่เคยขับอยู่ไม่ใช่ป่ะ
ใช่
เออ
กี่มันใหญ่มันก็เต็มง่าย
<laughs> แอร์เย็นไหม
จึ๊บเลย
น่า ไป จะนั่งงานคลิปยาวมากยี่สิบสองนาที
โห
พี่ชอบยาวๆไม่ใช่เหรอ
แล้ว อันนี้ก็ต้องรอ รอเขากลับมาก็
นี่มันอัพลงอัพได้ไม่เกินเก้านาที
น่าจะนานค่ะเพราะว่า อันนี้ก็ต้องดับรถรอ ไปก่อน เห็นว่าจะไปดูที่เทไปดูหน้างานที่ หน้าโกโบเฮาส์ เอาเอาเอาแม่กับลูกเขาเล่นอะไรกันนะ โอ้ยลมเย็น อืม ดูสิ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ
หยอดให้เขาไปในหน่วยความจำ นี่แหละ
มาแล้ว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 
หน่วยความจำ
เออ
ไอ้ เดี๋ยว
มันต้องไปที่ขยะ
ฮะ
ขยะ
เดี๋ยวเธอทำนี้ ไอโฟนอะไรห้าหนึ่งสองกิกทำไมมันเต็มเร็วแท้ป่ะ
อืมพี่ไม่ได้ลบออกหรือเปล่า
ลบออกลบออกหมดเลยเคลียร์หมดเลย
ลบที่ขยะน่ะ
ลบหมดแล้ว ไม่ได้กู้คืนไม่ได้อะไรลบออกหมดแล้ว
อืมแสดงว่าพี่มีคลิปเยอะเกินไป
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีตอนนี้ตอนนี้มีอยู่สองคลิปสามคลิป
โอเคนะคะ
เป็นยี่สิบ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานต่อ ถ้าชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะนะคะ เดี๋ยวพามาเที่ยวสารคามอีก บ๊ายบายค่ะ ทำไมอ้วนจัง
ฮะ ไม่ได้ขี้มาห้าวันแล้วเนี่ย
ท้องหรือเปล่า
ถ้าขี้ออกแล้วก็จะผอมบนดินด่วนนี่แหละ
อืม ไม่ได้
ดูดูถ้าขี้ออกแล้วจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ย ตอนแรกขุดอยู่ตรงไหน
นี่
นี่ไง
นี่แถวนี้แหละ
แถวนี้หมดเลยนะ
ใช่
ขุดอยู่ละแวกนี้
อันนี้หมดก็จะขึ้นไปข้างบน แล้วก็จะข้ามป่าไปข้างหลังอีกยี่สิบสามสิบไร่
อุ้ย
มหาศาล
พูด พูดไปงั้นแหละ
จริงแต่ทางเข้ามันอย่างเงี้ย แคบ เนี่ยอย่างเงี้ยทางเข้าอย่างเงี้ยแหละ
โอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ